กรรมการสุริยาเดชิตให้ฝ่ายแดง 49 คะแนนฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้พี่มิตรด้วย
กรรมการธงชัยกิจดำรงนิกุลให้ฝ่ายแดง 49 คะแนนฝ่ายน้ำเงิน
มาแล้วด้วย
48 คะแนน และกรรมการสิทธิชัยจิรวงศ์ให้ฝ่ายแดง 49 คะแนนฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน
เรียบร้อยยัง
วันนี้ก็ฉีดครับในหัว
ครับ
วันนี้ผลงานของน้องเป็นไงบ้างครับ สายเลือดกลับมาครั้งนี้
ก็ก็ดีแล้วครับ น่าจะกลับมาฟอร์มเดิมแล้ว
เออ
ตอนนี้เหลือแต่ว่าเอ่อร่างกายอย่างเดียว ตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมาดีแล้ว เพราะว่าหยุดไปหลายเดือนเหมือนกันครับ
อืม อืม
ก็ทุกครั้งก็มีอาชีพมีอะไรทุกครั้งก็คิดว่าอนาคตสายเลือดพ่อยังไงก็ต้องต้องเอ่อชกคู่เอกต่อไป
อืม อืม
นะครับ มองมาแล้ว
พอใจผลงานไหม
ต้องใช้เวลานิดนึงพอใจครับพอใจครับ
จุดไหนที่ต้องมีกลับไปแก้ไขปรับปรุงไหมครับ ในหัว
ก็เรื่องพละกำลังนิดนึงแล้วลูกลูกเด็ดของเขาคือลูกถีบแต่ว่าใช้น้อยไปหน่อย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ต้องต้องไปใช้ลูกถนัดให้เยอะกว่านี้
ครับ ฝากบอก FC ไฟเตอร์มวยไทยหน่อยครับ แล้วก็ที่ติดตามครับ
ก็มั่นใจครับว่าไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าวอสังประภัยทุกครั้งชกแล้วเนี่ย สบายใจได้ว่าเราเนี่ยซ้อมมาอย่างดี แล้วก็มาสู้มามามายังไงก็ถึงฎีกานะครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะน้องชาย
สายเลือดพุทธใน
อยากขอบคุณใครบ้างครับก่อนอื่น
อยากขอบคุณน้ามิตรแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แดงพี่มายพ่อจูแล้วก็ครอบครัวเพชรยินดีนะครับ
โอนไปรับอีกห้าหมื่น ยุทธศักดิ์
อืม
เพื่อคอยช่วยอบรมสั่งสอนผมครับขอบคุณมากๆครับ
ไฟต์นี้มีจุดไหนที่ต้องไปแก้ไขไหม
ไว้ ก็น่าจะเป็นพวกแรงครับทรงมวยยังไม่นิ่งครับ
อืม
ครับ ขอบคุณครับ
เออแล้วศอกเอ่อแผลแตกอะไปโดนยกไหนอ่ะ
น่าจะยกสองครับ
ยกสองเหรอ
ครับ
พอพอพอแตกแล้วเรากังวลไหม
ไม่ครับ
ไม่กังวลเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเลือดเข้าตาขนาดขนาดเลือดเข้าตาไม่กังวลเนาะ
ครับผม
อ่าเห็นเอ่อในหัวบอกว่าอนาคตเราเป็นยอดมวยเนี่ย เรารู้สึกยังไงข้างในใจเราเนี่ย
ก็ ยังคาดหวังไม่ได้ครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับพยายามครับให้ได้เหมือนพ่อ
เออเอาอายุเท่าไหร่นะครับน้องอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
เหลือจังหวัดไหนน้อง
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาฟังเอาพูดเป็นภาษาไอ้คแมรได้ไหม
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้ถ้างั้นพูดเป็นภาษาอีสานได้ไหม
ไม่ได้ครับพูดแต่กลางครับ
อ้าวพูด พูดภาษากลางเหรอ
ครับ
เอาโอเคเอาพูดเลยน้อง
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ช่วยอบรมสั่งสอนผมครับต่อไปจะทำให้ดีครับ ขอบคุณมากๆครับ
เอาละครับผมนี่ผู้ชนะนะครับผม
นี่ก็เป็นประสบ
จากแหมผู้ชนะไปเลย
ได้อาชีพเท่าไหร่ครับน้องชายเท่าไหร่นะครับเจ็ดหมื่นนะครับ